เด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์
ธานาธิบดีอิบราฮิมไรซี ออกมาเปิดเผยว่าสหรัฐตอนนี้ค่ะ
เกิดในแผ่นดินสงครามและการทำลาย
มีบทบาทอย่างชัดเจนที่สนับสนุนให้กองทัพของอิสราเอล บุกเข้าไปโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซาและตอนนี้อิสราเอลได้ล้ำเส้น้แดง
ชีวิตวัยหนุ่ม ไม่ทันได้ใช
ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยภายหลังจากที่เปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่
ศรัทธาแห่งศาสนาอยู่เหนือความตาย
เข้าใส่ฉนวนกาซา
แตกต่างไม่อาจรวมแผ่นดินเดียวกันได
นี่คือท่าทีของผู้นำอิหร่านค่ะที่เขามองว่าการก้ระทำของอิสราเอลในเขตแดนของฉนวนกาซา
จึงทำสงคราม
นับว่าได้มีการละ
แยกแผ่นดิน
สหรัฐเนี่ยเคยเตือน
ปาเลสไตน์
ว่าอิหร่านและพันธมิตรในตะวันออกกลางต้องไม่เข้ามาวุ่นวายในการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส
ไม่ยาวนาน
แต่ในทางกลับกันสหรัฐ กลับให้การสนับสนุนทุกๆด้านกับอิสราเอล
นา
ทั้งยังสนับสนุนให้อิสราเอลโจมตีภาคพื้นดินเข้าใส่ฉนวนกาซาเพื่อปราบปรามกลุ่มฮามาส
น อิสราเอลเพนเพิ่มเมาอยู่เยรูซาเล็ม
แม้ว่าที่ผ่านมากลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน ซึ่งมีที่มั่นอยู่พื้นที่บริเวณชายแดนของเลบานอน
ฮารามอันชาริตอยู่เยรูซาเล็ม
และได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน
ต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของไม่อาจปองดองต้องทำสงคราม
ได้ยิงปืนใหญ่ตอบโต้อิสราเอลตลอดระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ หลังจากที่ฮามาสโจมตีเข้าใส่อิสราเอล
พลิชีวิตพิทักษ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์
ล่าสุดสื่ออิหร่านค่ะรายงานว่า ทหารสหรัฐหลายพันนาย
สิ้นชีวิตได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน
ยังเข้าร่วมในปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซา
รบกับยิวเพื่อแยกแผ่นดินที่หมายปอง
หลังจากเมื่อเร็วๆนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐ แถลงแผนเสริมกำลังจำนวนมากเข้าประจำการในตะวันออกกลาง
สถาปนารัฐปาเลสไต
ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาส
น์ เด็กชายแห่งศาสนาอยู่เหนือความตาย
ที่มีความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงท่าทีของอิหร่านที่ถูกกดดันมาจากสหรัฐว่า
แตกต่างไม่อาจรวมแผ่นดินเดียวกันได้
ต้องไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ในครั้งนี้
จึงทำสงคราม
ส่วนทางกระทรวงการต่างประเทศของ
แยกแผ่นดิน ปาเลสไตน์
ประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีออกมาเปิดเผยว่าสหรัฐตอนนี้ค่ะ มีบทบาทอย่างชัดเจนที่สนับสนุนให้กองทัพของอิสราเอลบุกเข้าไปโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซาและตอนนี้อิสราเอลได้ล้ำเส้นแดงซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยภายหลังจากที่เปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่เข้าใส่ฉนวนกาซา
อิสราเอลเพนเพิดเมาอยู่เยรูซาเล็ม ฮารามอันชาริตอยู่เยรูซาเล็ม ต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของ ไม่อาจปองดอง ต้องทำสงคราม
นี่คือท่าทีของผู้นำอิหร่านค่ะที่เขามองว่าการกระทำของอิสราเอลในเขตแดนของฉนวนกาซา
พลิชีวิตพิทักษ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นะ สิ้นชีวิตได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน
นับว่าได้มีการล่า สหรัฐเนี่ยเคยเตือนว่าอิหร่านและพันธมิตรในตะวันออกกลางต้องไม่เข้ามาวุ่นวายในการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส
รบกับยิวเพื่อแยกแผ่นดินที่หมายปอง สถาปนารัฐปาเลสไต
แต่ในทางกลับกันสหรัฐกลับให้การสนับสนุนทุกๆด้านกับอิสราเอล
น์
ทั้งยังสนับสนุนให้อิสราเอลโจมตีภาคพื้นดินเข้าใส่ฉนวนกาซาเพื่อปราบปรามกลุ่มฮามาส
เด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไต น์ อายุ 12 ได้ลองลิ้มรสความตาย
แม้ว่าที่ผ่านมากลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน ซึ่งมีที่มั่นอยู่พื้นที่บริเวณชายแดนของเลบานอนและได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน
สังเวยสงคราม ศรัทธา ศา